เหตุการณ์ล่าสุดนะครับ หมู่บ้านกกกล้วยนะครับ โดนอีกแล้วหนึ่งรายนะครับนะ อ่า โดนอีกแล้วหนึ่งรายครับ ไม่รอด ตอนนี้ถึงกับหุบปากครับ จัดหนักจัดเต็มเลยจ้าใช่ไหมนิทานเรื่องนี้โอ้จัดหนักจัดเต็มเลยใช่ไหม เออไม่จัดหนักจัดเต็มไม่ได้หรอกเลยนี่ หืม เนี่ยมึงพูดว่าอะไรมึงไม่ได้ไปแบบนี้ใช่ไหมแต่มึงไปเซิงใช่ไหม <laughs> มึงว่ามันไม่ใช่ผู้หญิงใจง่ายขนาดนั้นเหรอฮะ นะครับ มันไม่ใช่นะครับนะ อืมไปหากันไปเซิงกันหลายครั้งแล้ว อ่าไม่งั้นมันไม่ออกมาดิ้นขนาดนั้นหรอกนะ เออแอบไปหากันแล้ว นะครับ เพราะอะไรครับผิดหวังกับคนเก่าเพราะอะไรครับเลิกกับอดีตสามีแล้ว คิดว่าเขาจะเอาหัวปอดมันแต่เขาไม่เอาทีนี้ แต่ก็ต้องมาคบกับคนนี้ แต่คนนี้การศึกษาดีมันพูดแบบนี้นะจบปโท นะครับ จบปโท คนเก่า เอ่อไม่มีการศึกษาทีนี้ นะไม่ใช่หายไปตั้งต่างอีกแล้วบอ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะหายไปตั้งหลักหรือตั้งตัวอะไรก็ไม่รู้นะ นะครับ อืมแต่ตอนนี้ทุกคนก็ตาสว่างแล้ว ตาสว่างแล้ว อดีตผัวใหม่ก็ช่วยอะไรครับเรื่องป่าสงวนนะครับเป็นแสน อ่านะครับ ตอนนี้นะครับ ใครจะ หวังกินกับใคร นะครับ หรือว่านะครับ ผัวใหม่ หวังจะเอาเงินแสนมาแลกเงินล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะครับ คิดว่าอีหยวกมีเงินร้อยล้านได้เงินจากการเปิดรับบริจาค นะครับถึงจะแล่จะดำก็เอามีเมียก็เอา เห็นไหมครับวิธีการของเขาวิธีการหาเงินของเขาเห็นไหม เออนะครับนะ เออน่าจะคุยกับเมียนะว่าเอาเงินแสนไปแลกเงินล้านกับมัน นะครับนะ เออมันต้องมีวิธีอะไรสักอย่างเลยนะ ถึงได้ยอม นะครับ มันคงรู้แล้วว่าเออการเปิดรับบริจาคนานขนาดนี้ไม่ต่ำกว่าร้อยล้าน ร้อยล้านนะครับแต่มันไม่เอาไว้ เข้าบัญชี น่าจะไปขุดหลุมฝังไว้แล้ว อดีตสามีไม่รู้หรอกครับนะว่ามีเมียมีเงินเท่าไหร่ มันโง่ไงขนาดขายรถไถมันยังไม่ได้ใช้เงินสักบาท ขนาดแบ่งสินสมรสรถไถยังไม่ได้เป็นชื่อมันเลย นี่แหละครับคือความโง่ มึงจะไปจ้างทนายและมึงไม่ให้ทนายเคลียร์ให้นี่นะมึงโง่ มึงจะไปจ้างให้หมดเงินทำไมสามหมื่นสี่หมื่น หืม เออทำไมมันไม่ให้มันเซ็นอะไรครับใบมอบอำนาจให้ ทำไมไม่แนะนำล่ะทนายที่จ้างไป ใช่ไหม ขายรถไถก็ไม่ได้ใช้เงินสักบาททีนี้ นะครับ ไม่ได้ใช้เงินสักบาท นี่แหละครับคือความโง่ไม่ทันทีนี้ ทำไมไม่แนะนำ คิดว่ามันจะง่ายหรือยังมันไม่ง่ายอย่างที่คิดทีนี้ อืมการออกมาพูดนะครับนะ พ่อคนเก่า กับพ่อคนใหม่ทีนี้เอามาเปรียบเทียบกัน อ่ามันก็นะครับพยายามที่จะใส่ร้าย พ่อคนเก่าว่าไม่ดีไม่มีความรับผิดชอบ ขนาดเงินเดือนละสี่พันยังไม่มีปัญญาจ่ายเลย เห็นไหมครับ มันจะ มาพูดแบบนี้ อีควายนี้นะ สอนลูกให้เกียรติพ่อทีนี้ ไม่งั้นไอ้หนุ่มคูโบต้าไม่ออกมาพูดหรอกครับทรัพย์สินที่มันมี มันก็จะอะไรครับบริจาควัด หรือให้คนที่มาเลี้ยงดูในเวลาที่แก่เฒ่า ทำไมมันถึงไม่ให้ลูกมันก็มันเป็นแบบนี้ไงไม่ให้เกียรติพ่อ <laughs> ใครจะไปให้ใช่ไหมล่ะ น่าจะรู้แล้วว่าเออนะครับนะ ไอ้หัวไม่มีขนยังมีอยู่ใช่ไหมไม่เห็นมีใคร ยังมีชีวิตอยู่เพราะโดนคดีแล้ว ก็ไม่กล้ามาดิ้นไงทีนี้ <coughs> โดนคดีแล้วครับตอนนี้ น่าจะหุบปาก โดนคดีเขาฟ้องแล้วหมิ่นประมาทเนี่ย เดี๋ยวทีนี้นะครับคดีก็จะตามมาติดๆทีนี้ น่าจะเดือนห้าเดือนคือหรือเดือนอะไรนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ศาลก็จะฟ้องนะ เออนะครับเรื่องที่ดินนะครับเนาะเรื่องสคก็จะออกโฉนดแล้วไร้บาทนี่โอ้ตายแล้วชีวิตที่นี่ โดนอีกทีนี้โอ้ยตายแล้วชีวิต เออนะครับนะ <laughs> สิ่งที่มันโดนทีนี้ ขนาดเจ้าหน้าที่ยังโทรหามันเลย เห็นไหมครับมันออกมาตอบโต้ผมไหมไม่ได้ออกมาตอบโต้เลยรู้ทั้งรู้เลยทีนี้ น่าจะเดือนหน้าเดือนคือหรือเปล่านะเขานัดแล้วนะ <laughs> โอ้ยตายแล้วชีวิตที่นี้ <laughs> อ่านะครับโดนอีกทีนี้ อันนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะ สคสอะไรนะก็ไม่รู้นะ อ่ารอชมข่าวดีได้เลยครับนะ อืม นะครับ ไม่ต้องรอให้คดีจบหรอกครับคดีพ่อพระเอกทำไปเลย นะครับนะ เราต้องกู้ศักดิ์ศรีให้ให้กับเราสิ่งที่เราไม่ได้กระทำผิด มันผิดพลาดกับทนวยโคยเสียกนี้ อ่าบอกหัวลูกนิมิตบอกหัวไม่มีขนนี้นะ อ่าเพราะผิดกับบอกเวรนี่นี่มึงไปรับเงินสองทางจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ อะไรล็อกคงโคย เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วมีคนตายแล้วพี่ เออนะครับนะมีคนตายแล้วว่าโดนคดีทีนี้ อืมมีคนโดนคดีไง วันนี้ก็เงียบกิ๊บเลย มึงจะไปเงียบทำไม อ่าผิดก็ยอมรับผิดให้เขาดำเนินคดี มึงไปพูดเรื่องอะไรข้าวต้มมงข้าวต้มมัดทีนี้ผีผ้าหงผ้าห่มทีนี้ เห็นไหมครับมันเป็นแบบนั้น กูรู้แล้วว่าทำไมบักหัวรุ่นมิตรถึงไม่ออกมาพูดเรื่องนี้ เพราะโดนไงเขาฟ้องไงทีนี้ อ่ากรรมบ่แบละ อืมล็อกคงคอยกรรมไม่แบนั่นแหละ อ่าเวรกรรมทำงานแล้วทีนี้ นะครับ บาปผัวเก่าเห็นไหมทีนี้ อ่านะครับรอดู นะครับ คิดว่าเขาจะดีกับตัวเอง อ่ามีเมียก็จะเอาทีนี้โอ้ตายแล้วชีวิต ของดำไม่มีใครเอาแล้วทีนี้สงสัยคันนะ <laughs> เออน่าจะคันนะ อืมมีผัวแล้วก็เอาทีนี้ นะครับ อืมนี่มึงอย่ามาดูถูกบ้านเขานะไม่ใช่บ้านผีสิงนะเขาจบป.โทนะ <laughs> อืม เห็นไหมครับพี่น้อง มันเป็นแบบนั้น อืมการศึกษาสูงโอ้ยตายแล้ว ไม่เหมือนไอ้หนุ่มคูโบต้าทีนี้นะครับ อืมสาธุรอกรรม ทุกคนที่เออรอดูได้เลย นะ นะครับไม่ต้องรอคดีจบหรอกครับเรื่องที่ดงที่ดินแล้วก็ดำเนินหน้าต่อไปเดินหน้าเดินคือก็ รอศาลสั่งทีนี้โอ้ยตายแล้วชีวิตทีนี้ บันเทิงแน่นอนทีนี้ <laughs> หัวรุ่นนิมิตถึงกับ
มึนในตานะเขาให้เว่าใส่อยู่
อ่ากระยากูจะรับตาบอกกระยากูอ่ามึงจะไปยุ่งอะไรกับกูอีสัตว์
มึงรับตาว่าไปเลย
อีส้นตีนอ่ากูจะหลับตาพูด เออนะอีควายอีส้นตีน
มึงให้เว่าจนฮีบ่ได้หายใจ
อืม แม่นมึงจะเดือด